นะครับ ซึ่งการเดินทางนะครับของกลุ่มคนที่ทำอาชีพค้าขายเนี่ยนะครับในแถบทะเลทรายเนี่ย เราอาจจะเคยได้ยินเนาะในการเดินทางในทะเลทรายเนี่ยบางทีบางครั้งกลุ่มคนที่มีความชำนาญเนี่ยเขาจะไม่เดินทางในช่วงกลางวันนะครับเพราะการเดินทางในทะเลทรายช่วงกลางวันเนี่ย ค่อนข้างจะ เปลืองพลังงานในร่างกายแล้วก็เปลืองน้ำนะเพราะอากาศค่อนข้างร้อนนะครับในทะเลทรายเนี่ยมีอากาศอุณหภูมิสูงได้มากกว่า50องศานะครับในช่วงกลางวันเพราะฉะนั้นก็อาจจะใช้วิธีการหลีกเลี่ยงโดยการเดินทางในช่วงกลางคืนนะครับโดยวิธีการกลางคืนนะก็ใช้ดาวเหนือนะครับเป็น เหมือนเข็มทิศในการนำทางซึ่งดาวเหนือเนี่ยตามหลักของ ดาราศาสตร์แล้วจะเป็นดาวที่อยู่ที่เหนือเสมอนะครับก็ใช้ดาวนั้นเป็นดาวในการนำทาง นะครับแน่นอนครับพาหนะหลักนะครับของพื้นที่ที่เป็นทะเลทรายแน่นอนนั่นคืออูฐนะครับอูฐคือสัตว์ที่ มีความทนนะครับต่อสภาพอากาศแห้งแล้งได้ดีนะครับในนี้นักเรียนคงทราบเนาะนะครับก็ถือว่าเป็นพาหนะหลักในการเดินทางของคาราวานสินค้าในยุคอดีตทีนี้พื้นที่ที่เป็นทะเลทรายเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ที่ฝนตกน้อยมากตกน้อยขนาดไหนก็ให้จำลองนะครับให้นักเรียนลองขีดพื้นที่ในทะเลทรายนะครับเป็นพื้นที่ตาราง1ตารางเมตร ขีด1เมตรคูณ1เมตรเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนพื้นที่ทะเลทรายถ้าเป็นพื้นที่นะครับที่เป็นทะเลทรายเนี่ยเขาบอกว่าเฉลี่ยปีหนึ่งเนี่ยจะมีฝนตกลงในพื้นที่1ตารางเมตรนะครับไม่เกินนะครับ250มิลลิลิตร ต่อพื้นที่นะครับ ก็คือโดยประมาณนะโดยประมาณเนี่ยไม่เกินไม่หนีประมาณเนี้ยประมาณ250มิลลิลิตรต่อพื้นที่ก็คือเหมือนกับ เศษ1/4ของน้ำ1ลิตร นะครับเศษ1/4ของน้ำ1ลิตรเนี่ยลองเอาไปราดในพื้นที่1ตารางเมตรดูว่ามันราดได้ขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นไม่แปลกที่ทะเลทรายจะแห้งแล้งแต่ กลุ่มคนที่อยู่ในเอเชียตะวันตกเองเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็มีการพัฒนานะครับในการปลูกพืชนะครับในพื้นที่ที่เป็นทะเลทรายนะครับก็มีพืชหลายชนิดที่เขาสามารถปลูกในทะเลทรายได้แล้วก็ทำ ประโยชน์เอามาใช้ในการบริโภคนะครับต่างๆได้นะครับซึ่งวิธีการเนี่ย นะครับอันนี้คือรูปนะครับการปลูกนะครับซึ่งในวิธีการเนี่ยก็อาจใช้วิธีการปลูกพืชแบบการปลูกพืชไร้ดินแบบบ้านเรานะครับก็คือใช้ท่อน้ำ เสียบไปใต้ทรายเนาะแล้วก็ต้นพืชเนี่ยปักไว้ในทรายเพื่อยึดทรายไว้แล้วก็ใช้น้ำเนี่ยหยดเลี้ยงต้นไม้นะครับหรือพืชต่างๆนะครับนี่ก็คือวิธีการที่เขานำมาใช้ในการปลูกพืชในทะเลทรายนะครับต่อมานะครับในส่วนของการปกครองนะครับในส่วนของการปกครองเนี่ยต้องบอกว่าในพื้นที่ตรงนี้มีกลุ่มที่เคยเข้ามาปกครองดินแดนแถบนี้หลายกลุ่มนะครับแน่นอนเลยกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มอารยธรรมแรกเหมือนที่ครูแจ้งเรียนมาแล้วตอนแรกก็คือกลุ่มของอาณาจักรเมโสโปเตเมียนะครับคือชาวซูเมเรียนนั่นคือกลุ่มคนแรกเลยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตรงนี้นะครับหลังจากนั้นก็มีจักรวรรดิต่างๆนะครับที่เข้ามา ปกครองจักรวรรดิแล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้ก็จะมีพวกบาบิโลเนียอัสซีเรียและพวกเปอร์เซียนะครับแต่พวกที่มาปกครองแล้วอยู่นานมากๆเลยนะครับก็คือชาวออตโตมันนะครับซึ่งหลังจากจักรวรรดิออตโตมันเนี่ยปกครองสิ้นสุดลงในช่วงสงครามโลกครั้งที่1นะครับ กลุ่มคนที่เข้ามามีพื้นที่มีอำนาจในพื้นที่หรืออิทธิพลในพื้นที่นี้ก็กลายเป็นกลุ่มที่ชนะสงครามโลกครั้งที่1แน่นอนครับประเทศชนะสงครามโลกครั้งที่1ก็คืออังกฤษและฝรั่งเศสนะครับอังกฤษฝรั่งเศสเนี่ยนอกจากชนะสงครามโลกครั้งที่1แล้วเนี่ย นะครับก็เข้ามีบทบาทในแถบนี้ก็เลย ผลักดันชาวยิวนะครับซึ่งชาวยิวเนี่ยต้องบอกว่าเป็นชาติพันธุ์ที่ถูกยกย่องว่าฉลาดที่สุด ในโลกนะครับซึ่งกระจายตัวอยู่ทั่วโลกเนี่ยผลักดันชาวยิวนะครับให้มาอยู่นะครับในพื้นที่เอเชียตะวันตกนะครับซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าในช่วงยุค สงครามโลกที่2เนี่ยพรรคนาซีอดอล์ฟฮิตเลอร์เนี่ยเกลียดยิวมากคือตามฆ่าชาวยิวมากเพราะฉะนั้นในช่วงสงครามโลกที่1เนี่ยก่อนที่จะมีอดอล์ฟฮิตเลอร์เนี่ยชาวยิวในยุโรปเนี่ยนะครับก็ถูกผลักดันที่กระจายอยู่ทั่วโลกเนี่ยอยู่ในทั่วยุโรปเนี่ยถูกผลักดันให้มาอยู่ในเอเชียตะวันตก มันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมาจากอะไรนะครับนักเรียนดูรูปนะครับรูปภาพนะครับในหน้า136นะครับตรงนี้นะครับอันนี้ธงชาติที่เรียนเห็นนะครับเราเรียกว่าธงชาติปาเลสไตน์ธงนี้ปาเลสไตน์ มี ชาติมีธงชาติมีแรงต่างมีประชาชนครับ แต่ปาเลสไตน์ไม่มีประเทศอยู่บนแผนที่โลกถามว่าเพราะอะไร เพราะการผลักดันชาวยิวเข้ามาของอังกฤษกับฝรั่งเศสนะครับผลักดันเข้ามาอยู่ในดินแดนปาเลสไตน์ในอดีตนะครับประเทศอิสราเอลในปัจจุบันคือประเทศปาเลสไตน์ อังกฤษฝรั่งเศสผลักดันชาวยิวเข้ามา ทีนี้พอชาวยิวเข้ามาปุ๊บก็เกิดการต่อต้านจากชาวปาเลสไตน์แน่นอนครับเกิดสงครามเกิดขึ้นอังกฤษกับฝรั่งเศสเป็นผู้สนับสนุนอาวุธให้ยิว รบกับปาเลสไตน์ในสุดปาเลสไตน์สู้ไม่ได้นะครับปาเลสไตน์จึงต้องยอมถอนตัวเองออกจากประเทศ